หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ สามจุดสองสอง อยู่ที่ หนึ่งหกหนึ่งเก้าจุดสองสาม แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดสามแปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสามหกจุดศูนย์สอง ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ หนึ่งจุดเจ็ดหก อยู่ที่ เก้าแปดเจ็ดจุดหกสาม แนวรับจะเป็น เก้าเจ็ดหกจุดหกศูนย์ แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าจุดสี่หก ค่ะ กลับไป Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง อควา อควาราคา เจ็ดสิบสี่ สตางค์บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ อควาก็ย่อลงมาก่อนที่ หกสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงบ่ายสามโมง ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามี volume เข้าท้ายตลาด แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้อควาปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของอควาก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway ตรงเส้นกั้นน้ำที่ หกสิบสาม สตางค์ แล้วก็มาดันขึ้นที่ เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะอควาลุ้นเบรก เจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าเบรกได้ลุ้นจบที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ high เดิมก็จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แล้วก็อควาเสี่ยงย่อเพื่อเก็บของ แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ อควาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับลงทุนในธุรกิจต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน เจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ดับเบิลยู ซี เอ ดับเบิลยู ซี ราคา หก บาทถ้วนบวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ sideway สะสม จุดต่ำสุดก็จะอยู่ที่จุดจุดต่ำสุดของวันนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ส่วนจุดสูงสุดก็จะอยู่ที่ หกบาทห้า สตางค์ sideway สะสมปิดที่ หก บาทถ้วนค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ สองแท่งสุดท้ายทำให้ เอ ดับเบิลยู ซี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ ดับเบิลยู ซี ก็จะเห็นว่าลุ้นยืนที่ หก บาทให้ได้ ถ้ายืนได้ลุ้น break high เดิมที่ หกบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อค่ะ เอ ดับเบิลยู ซี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น หกบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ ดับเบิลยู ซี มีข่าวว่าเผยผลประกอบการไตรมาส สาม ปี หกห้า มีกำไรสุทธิตามงบการเงิน หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสี่ และกำไรสุทธิจำนวน สามสิบหก ล้านบาท ข่าวจาก Biden News ค่ะ ตัวต่อไป อี อาร์ ดับเบิลยู อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา สี่บาทหกสิบ สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ อี อาร์ ดับเบิลยู ก็หล่นลงมาก่อนที่ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ อี อาร์ ดับเบิลยู ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่บนเส้นกั้นน้ำ แล้วก็แล้วก็เสี่ยงย่อค่ะ จ่อเบรกที่ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ ถ้าเบรกได้ก็จะทำ อ่า high ใหม่ของปีนี้ค่ะ อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ในเฉพาะปีนี้นะคะ ตัวต่อไป ทาคุนิ ทาคุนิราคา สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ทาคุนิก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าท้ายตลาด สาม แท่ง ทำให้ทาคุนิปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของทาคุนิก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หุ้นออกทรงขาลงแต่ว่ายังลงไม่สุด เล่นสั้นได้แนวรับสั้นๆก็อยู่ที่ สามบาทสามสิบหก สตางค์ถึง สามบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ ถ้าหลุดตามที่หนูกำหนดไว้ พี่ๆก็ควรออกนะคะ ทาคุนิเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสามสิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เชอร์หรือว่า เอส เอช อาร์ เชอร์ราคา สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่ง นี้ เชอร์ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ ท้ายตลาดปิดที่ สามบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก เพื่อยืนระยะแท่งสุดท้ายทำให้เชอร์ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ค่อยๆดันขึ้นมาแล้วก็เป็นหุ้นเทรนเปิดเมืองลุ้นเบรกที่ สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าเบรกได้ลุ้นขึ้นไปยืนที่ สี่ บาทค่ะ เอส เอช อาร์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสอง สตางค์ค่ะ แต่ว่าเชอร์ เอส เอช อาร์ อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป ซี เอช จี ซี เอช จี ราคา สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส เอช อาร์ ก็หล่นลงมาก่อนที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แท่งสุดท้ายแล้วไม่ ซี เอช จี ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสม แล้วก็เพื่อที่จะดันขึ้นไปค่ะ ซี เอช จี เป็นหุ้น sideway เป็นอ้อ ซี เอช จี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ เอ็ม เอ เอ เอ็ม เอ ราคา หกบาทสี่สิบ สตางค์บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ เอ็ม เอ ก็ลดลงมาก่อนที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ หกบาทสามสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดก็ดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ เอ เอ็ม เอ ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็ตรงนี้ก็พยายามที่จะ sideway สะสมแล้วก็ดันขึ้นไปทะลุเหนือ หกบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ เอ เอ็ม เอ อยู่ในโซน Overbought ด้วยค่ะ เอ เอ็ม เอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทยี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ปาโก้ ปาโก้ ราคา สองบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ปาโก้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สองบาทแปดสิบหก สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ปาโก้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของปาโก้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปทะลุเหนือ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ก็แท่งนี้ก็เป็นแท่งที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำค่ะ ปาโก้เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทแปดสิบสาม สตางค์ แนวต้าน สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอส ซี เอ็ม เอส ซี เอ็ม ราคา ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส ซี เอ็ม ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ หล่นลงมา sideway สะสม แล้วก็ดันขึ้นไปปิดที่ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ เอส ซี เอ็ม ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอส ซี เอ็ม ก็จะเห็นว่า ก็ทรงนี้น่าจะเป็นหุ้นทรงทิ้งยาวเล่นสั้นได้ หนูมองว่ายังลงไม่จบแต่ว่ามี volume เข้าค่ะ เอส ซี เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน หก บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปคู คูราคา ห้าสิบแปด สตางค์บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ คูก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ ห้าสิบแปด สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ เลื่อนลงมาที่ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า สามแท่งสุดท้ายทำให้คูปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ใต้น้ำ แล้วก็แท่งนี้น่าจะเป็นแท่งทรงกลับตัวค่ะ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ สตางค์ค่ะ คูเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายผลิตภัณฑ์พัดลมไอเย็น ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หกสิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นหุ้นชนเพดานก็คือ ที เค เอ็น ที เค เอ็น ราคา เก้าบาทสามสิบห้า สตางค์ บวก สองบาทสิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นไปชน ceiling เลย แล้วก็ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway อยู่ประมาณ เจ็ด บาท แล้วก็มาชน ceiling วันนี้ค่ะ ที เค เอ็น เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้า บาทถ้วน แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สิบสอง บาท สิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็หุ้นชนเพดานก็อยู่ในโซน Overbought อยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ที เค เอ็น มีข่าวว่าเปิด ceiling ยี่สิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หลังกำไร คิว สาม ปี หกห้า โตแรง แล้วก็จ่ายปันผล ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น ข่าวจากหุ้นสมาร์ทค่ะ วันนี้ก็ไม่มี warrant แล้วก็ไม่มีข่าวด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย